สวัสดีจ้า เอฟ ซี มีดโต้ตาแว่น ทุกทุกคน มื้อนี้ มื้อนี้พิเศษ มื้อนี้พิเศษ ยายนง พามาเบิ่งมีดสวยๆนี่มีดทรงใบเข่า สวยๆค่ะนี่ มีด แหลมทรงใบข้าว ขัดขาวเต็มใบ นี่ มีด ทรงใบเข่าขัดขาวเต็มใบด้ามไม้ประดู่ นี่ค่ะ ด้ามไม้ประดู่ นี่นงจับให้เบิ่งเด้อค่ะนี่ เห็นไหมมันเป็น พิเศษนะ นี่เบิ่งด้าม ทรงใบเข่าทรงนี่ เอิ้นทรงใบเข่า แอวเหลือนี่ค่ะเบิ่งเปียงค่อยว่าเอิ้นว่าทรงใบเข่าแอวเหลือนี่เบิ่งหม่องนี้ค่ะ นี่เบิ่งหม่อง ติดกับไอ้กันนี่ค่ะ ติดกับกันมีดนี่ มันติดเหลือลงมาเนาะค่ะนี่ นี่ นี่มีดใบเข่า ชักล่องน้ำค่ะนี่มีร่องนี่มีร่องแต่ว่าเห็นบ่ชัดเนาะมันแดดนี่ นี่ให้น้องทายมึง แดดเห็นบ่ชัด นี่ค่ะ เป็นด้ามไม้ประดู่ ลูกค้าเพิ่นสั่งมาค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่ง เพิ่นสั่งช่วงนี้เนาะเพิ่นโทรมา สั่งกับยายนงว่า เฮ็ดมีด ใบเข่าให้แน่นี่เฮ็ดมีดทรงใบเข่าให้แน่ ยายนงจัดให้แล้วเด้อจ้าลูกค้านี่ ยายนงจัดให้แล้วนี่ค่ะ นี่เพิ่นออกแบบมาให้ว่า ให้มีร่องนี่ค่ะ มีร่องสองอันนี่เออเห็นบ่ชัด แดดค่ะ นี่เฮ็ดเฮ็ดร่อง ยาวไปในสองร่องแล้วก็เฮ็ด อันนี้ค่ะเฮ็ด จุดจุดนี่สามจุด นี่ เฮ็ดเป็นหลุมสามหลุมนะ ลวดลายเนาะเพิ่นเอามาให้เบิ่งว่าเฮ็ดแบบนี้ด้ามแบบนี้ เฮ็ดร่องแบบนี้ สั่งแบบใดยายนงจัดให้ได้หมดค่ะ นี่ มีดทรงใบเข่านี่เฮ็ดจากเหล็กแหนบนี่ค่ะ สองคูณสิบนิ้ว นี่ สองคูณสิบนิ้ว ราคา แปดร้อยบาทนี่ค่ะ ทรงใบเข่านี่ขัดขาวเต็มใบสองคูณสิบ นิ้วราคาแปดร้อยบาท ด้ามไม้ประดู่ นี่ค่ะ นี่จับให้เบิ่งเนาะนี่ นี่เบิ่ง เบิ่งสัน สันหนาเจ็ดมิลนี่ค่ะ เพิ่นให้เลี้ยว เฮ็ดให้เลี้ยว นี่ตะกกนี่ หนาแล้วก็เลี้ยวลงมาเลี้ยวลงมาคือหางหนูว่าซั่นเลี้ยวมาฮอดปลายนี่ คือหางหนูนี่ค่ะ นี่น้องเฮ็ดให้เบิ่ง จับให้เบิ่งเนาะนี่ คือ มีดทรงใบข้าว ขัดขาวเต็มใบ นี่ค่ะ ด้ามไม้ประดู่ ด้ามไม้ประดู่ เจาะรูตรงด้ามเจาะรูไว้ทะลอยเชือกนี่ รู เจาะรูไว้ทะลอยเชือกตรงด้าม ค่ะ ยายนงจัดให้แล้วเด้อค่ะ สั่งมาแบบใดยายนงจัดให้ได้หมดค่ะ เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วเบิ่งแล้ว ก็ถ้าอยากได้ มีด นี่ถ้าอยากได้มีดทรงใบข้าวแบบนี้ ก็โทรมาหา ตาแว่นยายนงได้ที่ ศูนย์เก้าสาม สี่เก้าหก สามแปดห้าสองนี่ค่ะโทรมาว่าอยากได้ ทรงแบบนี้ หรือว่าอยากได้ยาวกว่านี้หรือว่าอยากได้สั้นกว่านี้ สั้นกว่านี้จักเจ็ดนิ้วแปดนิ้วอยากได้เท่าใดก็โทรมาบอกได้ นี่ยายนงจัดให้ได้หมดค่ะ นี่เนาะ ว่าขัดครึ่งใบหรือขัดขาวเต็มใบ นี่ บอก ยายนงได้หมดยายนงจัดให้ได้หมดนี่ค่ะ เห็นแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ตาแว่นยายนงเด้อค่ะ ยายนง ขอบคุณลูกค้า ที่ให้กำลังใจขอบคุณลูกค้าทุกทุกคน ที่ให้กำลังใจที่อุดหนุน ตาแว่นยายนงมาตลอด สำหรับมื้อนี้ ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน มื้ออื่น มื้ออื่นอย่าลืมติดตามเด้อค่ะ ว่ายายนงสิพามาเบิ่งอันใด สวัสดีจ้า